สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับ ก็ในวันนี้เราก็มาลุยป่ากันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับผมก็จะมากินสิ่งนี้ครับ อาหาร MRE บนต้นไม้นะครับ บนภูเขาด้วยนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าเลยนะมา ก็ MRE นี้จะเอาชีวิตรอดบนต้นไม้บนภูเขาได้ไหมโอเค ไปดูกันเลย เอาละครับทุกคนครับ และตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนต้นไม้เป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะเด็กๆก็อย่าไปทำตามกันนะครับ เพราะว่าแบบมันก็ตกต้นไม้ลงไปก็เจ็บแบบเข้าโรงพยาบาลได้เลยนะฮะเพราะว่าดูข้างล่างนั่นสิครับแบบมันสูงมากๆเลยนะว้าวดูดิ โอ้ ปีนขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยโอ้โหเพื่อทุกคนเพื่อคนดูผมทำได้เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมก็ปีนขึ้นมาถึงจุดที่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แล้วนะครับนะข้างล่างก็โอ้โหดูนั่นสิครับโอ้โห ดูข้างล่างนั่นสิโอ้โหน่ากลัวจริงๆนะฮะทุกคนอ่าแล้วก็ดูด้านหลังผมสิครับว้าวมันเป็นภูเขาเลยนะฮะผมอยู่บนภูเขาเลยนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นการจำลองสถานการณ์ของ sniper นะครับที่แบบถ้าเกิดข้าศึกอยู่ตามพื้นดินนะฮะทุกคนครับแล้วแบบเขาจะไม่ค่อยสังเกตบนต้นไม้หรอกเขาจะเดินแบบดูตามพื้นดินไปนะยิ่งต้นไม้มีใบเยอะเท่าไหร่ยิ่งขึ้นมาแอบได้ดีนะครับแล้วก็ใส่ชุดพรางด้วยนะน่าจะเป็นอะไรที่เยี่ยมมากกับอาหาร MRE นะครับดูซิว่า sniper จะซ่อนอยู่บนต้นไม้หลบข้าศึกแล้วก็จะมีอะไรกินนะครับวันนี้เอาละครับทุกคนผมคิดว่าไม่มียูทูบเบอร์คนไหนที่บ้าได้เท่าผมที่เข้ามาในป่าลึกบนภูเขา แล้วก็มานั่งกินอาหารบนต้นไม้ชิวๆแบบนี้นะฮะโอเคนะครับอันนี้ผมยึดทุกคนไว้กับเทปกาวก่อนแล้วกันนะครับมาเออเพราะว่าผมถืออะไรไม่ได้ไม่ค่อยมากนะฮะเพราะว่าแบบมันเอ่อมันจะตกนะครับโอเคครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกินกันเลยดีกว่านะฮะดูซิว่า MRE นี้เขาจะให้อะไรเรามานะครับเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดบนต้นไม้บนภูเขาด้วยนะครับทุกคนโอเคก็คิดซะว่าวันนี้ผมเป็น sniper มาซุ่มอยู่บนต้นไม้หนึ่งวันนะครับ <laughs> กินบนพื้นว่าลำบากแล้วใช่ไหมครับกินบนนี้ลำบากกว่านะฮะ <laughs> คือถ้าเกิดทำอะไรพลาดไปนิดเดียวนะครับแบบของตกลงไปด้านล่างเลยนะทุกคนโอเคนี่ก็คือชุดอาหารหลักนะเดี๋ยวเรามาเริ่ม หุงข้าวกันเลยดีกว่าเอาละครับอันดับแรกเลยแล้วก็เอาไมโครเวฟเคลื่อนที่ของเราขึ้นมานะครับผมแล้วก็อ่าแกะซองมันโลดนี่ครับโอเคเทเข้าไปครับทุกคน เทเข้าไปนะ เทนิดเดียวมันก็ได้แล้วนะครับเออแต่ผมอยากได้ความร้อนเยอะๆอ่ะเทเข้าไปอีกคือน้ำก็ไม่ได้ใช้เยอะอะไรนะฮะจากเต็มขวดเหลือเท่านี้นะครับ จากนั้นนะครับทุกคนเราก็จะเอาถุงมาพับไว้แบบนี้นะฮะแล้วก็เขย่านิดหน่อยนะครับให้มันน้ำมันกระจายไปทั่วผงเคมีนะให้มันเกิดปฏิกิริยาความร้อนนะครับแล้วจากนั้นก็เอาอาหารหลักสองถุงนี้นะมาแนบไว้ครับอ่าแนบไว้แบบนี้เลย อ่าแล้วจากนั้นก็ถุงกระดาษที่มีใน MRE ขึ้นมานะครับ อ่ามันออกนะครับผมแล้วก็อืมใส่เข้าไปนะครับยัดเข้าไปโลดยัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนจำจริงๆโอเคจากนั้นก็ปล่อยให้มันเกิดปฏิกิริยาความร้อนนะครับผมจะวางไว้ไหนดีคือมันไม่มีที่วางเลยนะทุกคนครับให้ตายเถอะโอเคครับทุกคนระหว่างที่รอนะโอ้โหต้นไม้สั่น <laughs> นะเวลาลมพัดต้นไม้สั่นนะครับทุกคนมันก็เสียวตูดอยู่จังหวะนี้โอเคเรามาหาอะไรกินในนี้รอก่อนนะครับระหว่างรออาหารหลักมันคืออะไรไม่รู้นะครับแต่มันมีสติกเกอร์สวยแปะอยู่อะครับทุกคนอุ้ยมันน่า interesting จริงๆเป็นอะไรเนาะกินได้ปะนะมันก็ต้องกินได้แหละเป็น MRE นะโอเคข้างในคืออะไรอือ ชัดเลยมันคืออะไรวะเนี่ยทุกคนครับมันคืออะไรครับเป็นก้อนแดงๆนะฮะทุกคนครับมันคืออะไรครับมันเป็นก้อนแดงๆนะฮะเหมือนก้อนเนื้อเลย โอเคลองกินดู อืมอืม มันมันไม่ใช่ก้อนเนื้อนะครับทุกคนแล้วก็อันแดงๆนี้เป็นนี่ครับ อันแดงๆตรงนี้นะครับมันเป็นสตรอเบอรี่นะครับทุกคนแล้วแบบต่อไปนะครับทุกคนเอาขึ้นมาเลย ดูซิว่าอันนี้คืออะไรนะครับ อันนี้เขียนว่า butter นะฮะแกะออกมาโอเคบีบขึ้นมานะทุกคนนี่นี่เอ้ยชิมดู อืมอืม เป็นเนยถั่วนะทุกคนเนยถั่วจบกระเป๋าพิเศษโดเรมอนออกมานี่อันนี้ก็คือน่าจะเป็นขนมปังนะครับทุกคนโอ้โหกินจนรู้เลยเหรอเนี่ยโอเคครับทุกคนผมคิดว่าเนยถั่วน่าจะเอามากินคู่กับขนมปังอันนี้นะครับทุกคน โอเคผมไม่มีที่วางนะหยิบสองแผ่นมากัดกินเลยแล้วกันอืม อืม อืมเอาอีกนะครับเอาอีกเอาอีก อืมโอ้สวัสดีลมพัดลมพัด ผมคิดว่ามันก็แทนแยมสตรอเบอรี่ได้เลยนะครับทุกคนในกระเป๋าพิเศษโดเรมอนมีอะไรอันต่อไปมาดูกัน อืมก็จะเป็นถุงใสเหมือนเดิมนะฮะโอเคหยิบเข้ามาดูกันเลยดีกว่านะฮะว่าในถุงใสมีอะไรนี่นะทุกคนหมากฝรั่งอ้อม คือหมากฝรั่งเขาไม่กะจะเปลี่ยนรสเลยหรือไงนะครับก็คือหมากฝรั่งเหมือนเดิมทุกอย่างนะฮะเป็นรสมิ้นท์นะครับโอเคทุกคนดูอันต่อไปข้างในเลยดีกว่านะครับอันนี้คืออะไร อ๋อคือผ้าเย็นนี่เองแกะออกมาอุ้ยคือบอกแกะมาตั้งแต่แรกเออที่ได้เซ็ตมือเขาก็ลืมเนาะครับเนาะรู้สึกว่ามือผมเปียกนะก็แกะนี้ออกมานี่ก็เป็นกระดาษทิชชู่นะครับทุกคนนี่ก็เป็นกระดาษทิชชู่นะครับทุกคนผมรู้สึกว่าก็ให้มาเยอะพอสมควรนะครับลำดับต่อไปครับเป็นอะไรไม่รู้นะเดี๋ยวผมขอแกะดูก่อนนะครับทุกคนอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรเดี๋ยวผมบีบให้ดู เฮ้ยเป็นน้ำอะไรไม่รู้เนี่ยเออลองชิมดูครับ อือหือมันเค็มมากๆเลยทุกคนโอ้โหมันอีหยังวะเนี่ยทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวนะครับไม่น่าชิมเลย โอเคลำดับต่อไปนะครับทุกคนคืออะไรเอ่ยอันนี้แกะดูเดี๋ยวรู้เลยนะครับโอเคแกะออกมาแล้วชิมดูนะครับ เค็มอีกแล้วเกลือนี่โชคร้ายจริงๆนะเจอแต่ของเค็มๆติดกันอันนี้คืออะไรเอ่ย อ่าเป็นเคนเบอร์รี่นะครับเอ้ยของชอบมาแล้วทุกคนเจอเคนเบอร์รี่แล้วครับของดีนะเปิด น้ำออกมาเลยแล้วก็ขอกินจักหน่อยนะครับ ชื่นใจมาใส่เคนเบอร์รี่เข้าไปเลยดีกว่าครับ โอเคใส่ลงไปน้ำเคนเบอร์รี่เป็นสีแดงเย้ เฮ้ยสวยดีว่ะครับปิดฝานะครับทุกคนนอกจากนั้นก็เขย่า shake it shake it <laughs> ก็เป็นออกสีแดงนะครับเลือดหมูนะลองชิมดูครับ ว้าว ได้รสชาติของเคนเบอร์รี่เลยนะครับแล้วก็มีเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะ ว้าว เป็นเครื่องดื่มที่วิเศษมากครับทุกคนอืมเยี่ยมเยี่ยมในกระเป๋าวิเศษโดเรมอนมีอะไรอีกครับ ถุงอันนี้มันถุงอะไรวะเนี่ย แกะยังไงวะเนี่ย โอเค แกะตรงนี้ครับ ดึงออกมา แล้วก็เปิดถุงออกป้าบแบบนี้ครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนครับ ข้างในเป็นอะไรวะ ผมอยากรู้จริงๆเลย แกะออกมาแล้วชิมดู นี่ครับ มันเป็นผงขาวๆปนดำนะทุกคน กาแฟเปล่าวะเนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันคืออะไร แต่ที่แน่ๆมันเหมือนกาแฟนะ กาแฟลาเต้ป่ะ เออประมาณนั้น มันเป็น แต่ขมๆแล้วก็หวานๆนะทุกคน มันมันเหมือนกาแฟลาเต้นะทุกคน ชิบหายแล้ว เตรียมน้ำมาขวดเดียวแต่ผสมเคนเบอร์รี่แล้วนะครับทุกคน ที่จริงมันต้องมีน้ำสองขวดนะ แบบมาตรฐานนะครับ แต่ผมเอามาขวดเดียวเฉยวันนี้ไม่รู้เป็นไรนะครับ ทุกคนครับไม่ต้องเสียใจไป อาหารหลักของเรายังอยู่ ถึงเราจะไม่ได้กินกาแฟลาเต้ก็ตาม แต่เราเลียกินผงมันหวานๆก็ได้ เฮ้ย นี่โอเคแกะออกมาเลยครับ ป้าบอุ้ยร้อนเขาเขียนว่า Apple Juice with Raspberry นะครับนี่ตรงนี้นะโอเค แล้วผมทำไมต้องเอาไปทำให้มันร้อนด้วยวะ ถ้ามันเป็น Apple Juice มันก็กินได้เลยเปล่าวะ เอ่อ Apple Juice with Raspberry กันเลยดีกว่านะครับทุกคน โอเค กินกันเลย อือหืออืมเปรี้ยวเปรี้ยว เวลากินเข้าไปนะครับ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยมีน้ำเท่าไหร่นะ แต่มันจะมีเนื้อนะครับทุกคน อืม เนื้อของแอปเปิลกับไอ้เบอร์รี่อะไรนี่แหละนะครับ ตอนนี้กล้องของผมก็ห้อยตรงเตงตรงเตงบนต้นไม้นะฮะ เสี่ยงตายมากเลยกล้องนี้ <laughs> จากนั้นนะครับทุกคนสิ่งสุดท้ายที่อยู่ในอ่าถุง MRE นี้นะฮะ ก็คือช้อนนั่นเอง โอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการแกะช้อนแล้วก็กินอาหารหลักกันเลยดีกว่านะครับ ราบขึ้นมา และนี่ก็คืออาหารหลักของเรานะครับ ซึ่งอืมผมคิดว่าผมแกะทุกซองแล้วนะฮะ ตอนนี้เหลือแต่อาหารหลักอันเดียวนะครับ ดูซิว่าวันนี้เราจะได้เมนูอะไรนะครับ ทุกคน โอเค แกะมาเลยป้าบว้าว ทุกคนดูด้านในนี่สิ มันเป็นอะไรเนี่ย โอเค โอเค ชิมดูครับ อืม อืม ผมรู้สึกว่าข้างในนี้นะฮะ จะมีถั่วแดงนะครับ แล้วก็พริก แล้วก็เส้นคล้ายๆกับมาม่านะครับ แต่มันเป็นสปาเกตตี้นะครับทุกคน อืมรสชาติมันก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่เหมือนเดิมนะฮะ รสชาติคล้ายๆกับปลากระป๋องเลยนะครับ แบบไม่ได้ดีไม่ได้แย่ แต่พอกินได้นะครับ เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้แกะกินอาหาร MRE หมดทุกอันแล้วนะครับ ทุกคน ทุกคนก็รู้แล้วนะฮะว่าในถุง MRE หนึ่งถุงนะครับ มีอะไรให้เรากินบ้างในวันนี้ และผมยืนยันนะครับว่ามันสามารถเอาชีวิตรอดบนต้นไม้ได้แน่นอนนะครับ ทุกคน ขอแค่มีอาหารเถอะ จากนั้นพอผมรีวิวเสร็จแล้ว ผมก็จะเปิดน้ำเคนเบอร์รี่ อืม แล้วก็กินลงไป แล้วจากนั้นก็มองบรรยากาศด้านหลังอันแสนงดงาม ว้าว มันช่างเข้ากันจริงๆนะครับทุกคน เยี่ยมไปเลย บรรยากาศด้านหลังนั้นบอกเลยแจ่มจริงๆ ผมขึ้นมาไม่รู้กี่ครั้งนะฮะ ในสมองผมบอกคำเดียวว่าแบบโคตรสวย ให้ตายเถอะ ผมชอบน้ำเคนเบอร์รี่นี่จริงๆ ลมนี่ก็พัดทั้งวันเลยนะครับทุกคน เพราะมันเป็นที่เปิดโล่งเนาะ มันอยู่บนภูเขานะครับ จากนั้นก็กินน้ำเคนเบอร์รี่ อืม แล้วก็มองไปดูบรรยากาศด้านหลังนั่น มันจะเป็นอะไรที่ beautiful อืม ว้าว แจ่มจริงๆครับทุกคนอยากให้ทุกคนมาเป็นผมจริงๆ <laughs> เมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถึงเวลาลงชิบหายแล้วขึ้นมาได้แต่ลงไม่ได้แล้วก็ให้ดูบรรยากาศภูเขาก่อนกลับอีกสักรอบนะครับทุกคนเป็นอะไรที่งดงามมากนะผมอยากให้ทุกคนเห็นนะครับ นี่เลยว้าวโคตรสวยจริงๆนี่ครับ งามมากถึงเวลาลงจากต้นไม้แล้วครับทุกคนลุกขึ้นมาโลดโอ้โหลุกทีต้นไม้ก็สั่นเลย <laughs> ดูด้านล่างนะสิโอ้โหไม่อยากจะให้มองด้านล่างมันน่ากลัวจริงๆลงจากต้นไม้ไม่ยากครับว่าแต่เราต้องมีสตินะเออแล้วก็ยึดไว้ให้แน่นนะครับอันนี้ผมโอ้โหแบบถ่ายไปลงไปนะเนี่ยแบบ อือหือโคตรจะเสียวแล้วก็เอามือมายึดไว้ตรงนี้ปึ๊บ แล้วก็ เคลื่อนที่มาเลยครับ โอเคเหยียบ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 ตรงมันเป็นง่าไม้นะฮะไม่รู้ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรผมนี่ผมนี่ลาวออกเลยเอาจริงๆนะครับ ชิปหายแล้วลงยังไงวะเนี่ยทุกคน โอเคลง อุ้ย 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 โอ้ ลงได้แล้วนะครับโอเคครับทุกคนเป็นกันบ้างครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะครับอยากให้ผมไปกิน MRE ที่ไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โอ้ยเหนื่อยมากปีนต้นไม้ลงต้นไม้เนี่ยครับมันต้องใช้แรงแขนนะครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย